你好 Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอครูพรอีกเหมือนเดิม ในวันพฤหัสบดี ในหน่วยเมืองไทยที่รักนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีเป็นวันที่สี่ของสัปดาห์ เราเรียนผ่านมาแล้ว สามวันใช่ไหมคะ วันแรกเราเรียนมาทบทวนกันก่อนนะคะ วันแรกเรามาเรียนในเรื่องอะไรเอ่ยวันแรกเราเรียนในเรื่องความหมายของธงชาติไทย วันที่สองวันอังคารเรื่อง การแต่งกายแบบไทย และวันที่สามคำทักทายและภาษาประจำชาติไทยของเรา วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันเอ่ยแอนแอนมาดูกันนะจ๊ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องวัฒนธรรมและประเพณีของไทย มาดูซิวัฒนธรรมของไทยเรามีอะไรบ้าง คุณครูจะเอาเฉพาะ ประเพณีที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะ มาดูซิประเพณีแรกเลย มีรูปเทียน เราได้ไหมเอ่ย วันแห่เทียนเข้าพรรษานั่นเอง วันแห่เทียนผ่านมาแล้วเมื่อเดือนกรกฎาคม เป็นที่มีวันเข้าพรรษาด้วย แต่ว่าในชุมชนเราไม่ได้จัดใช่ไหมคะ เพราะว่า มีสถานการณ์โรคติดต่อคือโควิดก็เลยไม่จัด ในวันแห่เทียนนี้ ก็จะมีขบวนแห่ขบวนนางรำแต่งตัวแบบไทยเดินขบวน มีการประกวด ขบวนแห่เทียน มีการประกวดต้นเทียน ต้นเทียนของชุมชนวัดใด ขบวนแห่ของชุมชนวัดใดที่สวยงาม ก็จะได้รับรางวัลไป แห่เทียนเข้าพรรษานี้สะท้อนให้เห็นเลยความรักความสามัคคีกัน การจะทำแห่เทียนคนคนเดียวไม่ได้ จะต้องเอาคนทั้งชุมชนมาช่วยกันมาช่วยออกความคิดว่าเราจะตกแต่งเทียนอย่างไร เราจะจัดขบวนแห่อย่างไรนะคะ แล้วพอได้ความคิดออกมาแล้ว ระดมความคิดจากทุกคนออกมาแล้ว ก็จะมาเป็นรูปแบบ และในรูปแบบขบวนนั้นก็คือคนในชุมชนนั่นเองที่มาเข้าร่วม เห็นได้ชัดๆเลยเป็นความสามัคคีกันในชุมชนนะคะ คือวันแห่เทียนเข้าพรรษาเนี่ย มีความรักใคร่สามัคคีกัน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อยู่ทำงานด้วยกันจนมืดจนค่ำเพื่อให้ขบวนแห่ของชุมชนเรานั้น บรรลุไปตามเป้าที่วางไว้นะคะ มีความน่ารักมากเลยในชุมชน ต่อไป วันอะไรคะมีการเล่นน้ำสาดน้ำกันมีการ รดน้ำดำหัว เราเรียกว่าเทศกาลวันสงกรานต์วันสงกรานต์จะตรงกับวันที่สิบสามเดือนเมษายนของทุกปีนั่นเอง วันสงกรานต์ก็จะมีการแต่งชุดไทยมีการใส่เสื้อลายดอกมาเล่นสาดน้ำเล่นสงกรานต์กัน ในช่วงเช้าก่อนที่จะสาดน้ำก็จะมีการรดน้ำดำหัว ก็คือรดน้ำขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจาก พ่อแม่ผู้ปกครองเรานั่นเอง โรงเรียนเราก็เคยจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ เราไม่ได้จัดสองปีแล้วที่เกิดสถานการณ์โควิด แต่ในชุมชนบางชุมชนยังจัดอยู่นะคะไม่ได้จัดใหญ่จะเป็นจัดแบบเล็กๆรดน้ำให้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หมายถึงว่าผู้สูงอายุนะคะ พอเราไปทำพิธีที่ชุมชนเสร็จแล้ว เราก็มา ทำอยู่ที่บ้านของเราใช่ไหมคะเราก็มารดน้ำขอพรจากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ต่อไปอ่ะมาดูนะวันนี้ครูพรใส่หมวกครูพรจะพาเด็กมาเที่ยวเทศกาลสงกรานต์นี่เองแล้วก็วันแห่เทียนครูพรเลยใส่หมวกนะคะต่อไป มาเอาวันนี้ก่อนนะ มาเอาวันลอยกระทงก่อน วันลอยกระทง จะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ซึ่งใกล้จะถึงแล้วในเดือนพฤศจิกายนนี้เอง แต่ว่าในปีนี้ครูพรก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าในชุมชน จะมีการจัดไหมเพราะว่ายัง ถ้าโรคโควิดยังมีเยอะอยู่ก็อาจไม่จัดแต่บางชุมชนอาจจะจัดเล็กๆไม่ได้จัดแบบพิธีใหญ่โตก็คือจัดแค่ว่าให้คนไปลอยกระทงได้ในวันนั้น ในวันลอยกระทง เราจะมีขบวนแห่เหมือนกันนะคะเด็กๆขบวนแห่กระทงมีการประกวดขบวนแห่มีการประกวดกระทงแล้วก็มีนางนพมาศด้วย ส่วนมากแล้วเราจะ จัดช่วงเย็นใช่ไหมคะ ช่วงเย็นเย็นเนี้ยก็จะเป็นขบวนแห่ไปที่หนองน้ำที่เราจะลอยกระทง เสร็จก็จะทำพิธีอะไรเสร็จแล้วก็ จะมีการลอยกระทงมีการประกวดนพมาศในค่ำคืนวันนั้น แต่ถ้าโรงเรียนใดเหมือนโรงเรียนเราจัดก็จะจัดช่วงกลางวัน ใช่ไหมคะ วันนี้ให้เด็กๆทำกระทงแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะพาเด็กลอยในสระจำลองที่โรงเรียนเราทำทำขึ้นเพื่อให้เด็กๆลอยนะคะ ในวันลอยกระทงก็จะแสดงให้เห็นสื่อให้เห็นถึงความรักความสามัคคีเหมือนกัน วันลอยกระทงเราลอยเพื่ออะไร ลอยกระทงเพื่อหนึ่งสืบสานประเพณีไทย สองเพื่อ ทำพิธีขอบคุณและขอโทษพระแม่คงคา พระแม่คงคาก็คือแม่น้ำนั่นเอง ขอบคุณก็หมายถึงว่า พระแม่คงคานี้มีน้ำให้เราได้ดื่มได้ใช้ เราก็แสดงความกตัญญูโดยการขอบคุณซึ่งไปตรงกับคุณค่าพระวรสารของเรา ความกตัญญู gratitude นะคะ แล้วขอโทษ ขอโทษในเรื่องอะไร ก็อย่างเช่น เราไปทำให้น้ำสกปรกโดยไม่ได้ตั้งใจ อย่างเช่นเราเดินเดินไปใช่ไหมคะ แล้วเท้าเราไปสะดุด ไปเตะไปสะดุดก้อนหินอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย ก้อนหินก็กระเด็นลงไปในน้ำ หรือว่า ยังไงล่ะ เหมือนบ้านเรา บ้านเราจะมีฝนตกใช่ไหมคะ น้ำก็ไหลจากบ้านเราก็จะไหลลงไปสู่แม่น้ำ ซึ่งไม่ใช่น้ำที่สะอาดมากนักที่ไหลไป ทำให้สระน้ำไม่สะอาดตามไปด้วย เราก็เลยต้องมาทำพิธีขอโทษนะคะ อ่ะ ประเพณีลอยกระทงนี้แสดงเห็นถึงความกตัญญูซึ่งตรงกับคุณค่าพระวรสารของเราด้วยนะคะ ความรัก คนในชุมชนมีความรักใคร่กัน ช่วยเหลือกันสามัคคีกันที่มาร่วมขบวนแห่ เทศกาลสุดท้าย ครูจะเลือกมาเท่านี้แต่มีเยอะแยะ แต่คุณครูเลือกมาเท่านี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year เป็นเทศกาลวันปีใหม่ เป็นการเฉลิมฉลองการขึ้นพุทธศักราช ก็คือปีพศใหม่นั่นเอง ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นวันส่งท้ายปีเก่า พอวันวันรุ่งเช้า หกทุ่มปุ๊บ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น เสียงพลุเสียงดอกไม้ไฟก็จะเต็มบนท้องฟ้าเป็นการเฉลิมฉลอง วันแรกของปีพศใหม่ ซึ่งวันแรกของปีก็คือวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมนั่นเอง จะมีการทำบุญตักบาตร ไปกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเพื่อที่จะขอรับพรจากท่าน เราก็จะได้รับพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในวัน ขึ้นปีใหม่นี้ก็แสดงให้เห็นถึงความรักความกตัญญู กตัญญูอย่างไรกตัญญูก็คือเรา เราเอาของไปให้ผู้สูงอายุ เราตอบแทนที่ท่านอบรมเลี้ยงดูเรามา เราไปกราบไปไหว้ขอพร ท่านก็ให้พรไป แสดงให้เห็นถึงความรักความกตัญญูนะคะ ต่อไป ที่ครูพูดมาซึ่งครูก็ได้พูดสอดแทรกไปแล้วในตอนแรกคุณค่าพระวรสารความรัก love ความกตัญญูรู้คุณ gratitude ทุกประเพณีทุกวัฒนธรรมสื่อให้เห็นถึงความรักอย่างชัดเจนเลยความรักความกตัญญูการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขก็ต้องมีความรักกันมีความรักใคร่สามัคคีกันนะคะ มาดูซิวันนี้ครูพรให้ทำงาน ใบงานใบกิจกรรมในหนังสือทักษะภาษาอังกฤษ ต่อจากเมื่อวันก่อนที่ครูให้เขียนคำว่า this วันนี้มาทำหน้าสิบเก้าวันนี้ครูให้เขียนคำว่า those those จะตรงข้ามกับ this this ก็คือสิ่งเหล่านี้ สิ่งของหลายสิ่ง ตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปอยู่ใกล้ตัวเราเราเรียกว่า this แต่วันนี้มาเรียนรู้ในเรื่อง those สิ่งของหลายสิ่งเหมือนกันแต่อยู่ห่างจากตัวเรานะคะมาอ่านดู those อ่านตามครูพรนะคะ those T H O S E เด็กผู้หญิงชี้ไปที่เสื้อ those ก็คือเสื้อตัวนั้นมันอยู่ไกลจากเรา มาดูบรรทัดแรก those อ่านตามนะคะ are my shirts เสื้อเหล่านั้นเป็นของฉัน บรรทัดที่สอง those are my birds มี s เติม s นะคะเพราะว่าสิ่งของตั้งแต่สองสิ่งขึ้นไปนกเหล่านั้นเป็นของฉัน บรรทัดที่สาม th จุดจุดจุดเด็กๆก็เติมลงไปนะคะเติมตัว o ตัว s e those are my skirts กระโปรงเหล่านั้นเป็นของฉัน บรรทัดสุดท้าย those are my parrots นกแก้วเหล่านั้นเป็นของฉัน เด็กๆเติมเสร็จแล้วเด็กก็เขียนตามรอยประเมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะเสร็จแล้วมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง Those are my shirts เสื้อเหล่านั้นเป็นของฉัน Those are my birds นกเหล่านั้นเป็นของฉัน Those are my skirts กระโปรงเหล่านั้นเป็นของฉัน Those are my parrots. นกแก้วเหล่านั้นเป็นของฉัน เสร็จแล้วอย่าลืมไปอ่านหนังไปอ่านในแบบฝึกอ่านที่เราจะต้องอัดคลิปส่งคุณครูนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนฝึกไปเรื่อยๆ คุณครูให้ส่งได้เริ่มส่งได้วันจันทร์ วันจันทร์ที่สี่ ส่วนคลิปการทำความภาพถ่ายการทำความดีส่งมาได้เรื่อยๆ คุณครูจะสะสมคะแนนไปเรื่อยๆ และคลิปด้านอารมณ์จิตใจก็คือการเล่านิทานการร้องเพลงการเต้น ก็ ฝึกให้ให้ดีก่อนแล้วค่อยส่งมาให้คุณครูนะคะ คลิปด้านสังคมก็คือภาพถ่าย การออกกำลังกายก็สามารถส่งมาได้เลย มีบางคนก็เริ่มส่งมาแล้วคุณครูก็จะ เก็บรวบรวมไว้ทำเป็นอัลบั้มไว้นะคะ อ่าวันนี้ก็ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ bye bye see you bye bye เราไปเที่ยวกันดีกว่า เราใส่หมวกแต่งตัวเราไปเที่ยวดีกว่า bye bye.